ฝันเห็นคนขี้โมโหนะครับ มีคำทำนายฝันว่าดังนี้นะครับหากในความฝันนะครับ คุณฝันเห็นคนขี้โมโหนั่นคือคู่อรินะครับหรือศัตรูของคุณนะครับซึ่งได้รับผลจากโมหะโทสะที่ทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยนไปนะครับแสดงว่าองค์เทพเทวาประจำตัวคุณท่านบ่งชี้อนาคตใกล้ตัว กำลังจะมาถึงหากคุณยัง มีโทสะโมหะเช่นเขา จงจดจำ เขาที่ปรากฏในฝันเอาไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับเรียนรู้ถูกผิดและ ผลที่ตามมา จากเขาก็พอนะครับเขาแล้วก็บอกว่าชีวิตช่วงนี้ไม่เหมาะสมที่จะเสี่ยงโชคนะครับส่วนข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์คลิปนี้ให้อาจารย์ด้วยนะครับและใครยังไม่กดติดตามช่องอาจารย์ก็รบกวนนะครับกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงเป็นกำลังใจอาจารย์หน่อยละกันนะครับก็ประมาณนี้ครับด้วยละครับผมอาจารย์จีรพัชน์ จิรกรหมอดูนี้ที่ สวัสดีครับ